งั้นผมให้อย่างนี้ตามที่พี่ขอผมให้เพิ่มอีก 5,000 แล้วกันแต่ว่าพี่ต้องตัดสินใจวันนี้อาจจะยากพี่นิดนึง วันนี้ลูกค้า Pajero มาขายดูรถคันนี้จะเคยชนหรือไม่เคยชนแล้วก็คันนี้เราจะได้กลับบ้านมาขายที่นี่ไหมมาแล้ว Pajero ที่ทุกคนถามหาคือตัวนี้ minor change แล้วนะหน้าตามันจะแบบดูหล่อขึ้นดูหุ่นยนต์หน่อยว้าว ลุ้นกันจะสวยไหมแต่ผมว่าน่าจะสวยนะเพราะว่าน็อตฝากระโปรงเหมือนขันเลยว่ะเอ็มพอดูที่น็อตฝากระโปรงขันวะเห็นปะมีรอยขันแต่ว่าสติ๊กเกอร์นั่นยังอยู่นะครับนะสติ๊กเกอร์เดิมแล้วก็สีฝากระโปรงนะไม่มีการพ่นอะไรเข้าไปแล้วก็ sealer ด้านหน้านะทุกคนนะเดินเป็นเส้นน่ะชัดหมดเลยแล้วก็จิกเข้าคือรถคันนี้น่ามีทำสีฝากระโปรงมาแน่นอนแต่ว่าแก้มเนี่ยไม่ถอดนะเห็นปะเนี่ยเมสปอร์ตคัมเบอร์หม้อน้ำชัด ไฟหน้าเนี่ยก็ไม่ได้ถอดเห็นปะไม่มีรอยขันดูเยอะหน่อยเพราะว่าพอฝากระโปรงถอดเนี่ยไล่ดูเยอะมากคือบนรถมันมีพวกพลาสติกบังเยอะมันก็ดูยากอะ่ะต้องมาคอยก้มดูอย่างเงี้ยโอเคแต่ชุดหน้านี่เดิมแน่ซึ่งทุกคันเนี่ยเราต้องดูละเอียดแบบนี้นะถึงจะได้รถคันหนึ่งสรุปหน้าเดิมนะครับแต่ฝากระโปรงมีถอดทำสีนะเดี๋ยวไปดูข้างในต่อเห็นปะเห็นน็อตปะเดิมนะครับน็อตไม่มีรอยถอดนี่มีสปอตชัดเจนสวยงามนะครับประตูหน้าขวาอันนี้เป็นเพจนะทุกคนนะเนี่ยมี VIN number เห็นปะอันนี้ก็แอบน่ากลัวนะครับบางทีไปล้างไม่รู้แล้วมันลอกเนี่ยอันนี้เรื่องใหญ่เหมือนกันนะประตูเดิมนะครับเส้นเดินตรงสวยงามประตูหลังไม่ได้ถอดนะเห็นปะ สรุปแถบขวาทั้งแถบนะครับเดิมฝาท้ายน็อตไม่เคยถอดนะครับ sealer นี่เดิมหมดเลยจิกเข้านะครับใครอยากให้เราดูรถแบบนี้นะอยากตีราคาก็เราอยู่ชลบุรีพานทองทุกคนเข้ามาที่นี่ได้เลยนะฝาถังน้ำมันนะจริงๆมันเป็นชั้นเหมือนกันนะเนี่ย มีเก็บสีมานะทุกคนเพราะว่าเนี่ยเห็นปะมันเป็นชั้นแบบนี้เห็นไหม มีพ่นเคลียร์เข้าไปนะครับรถมีเก็บสีบ้างนะบางทีเราอาจจะไปขับขูดขีดหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่ารถก็ไม่มีอะไรนะสปอตชัดเจนสวยงามก็สรุปว่าแถบซ้ายก็เดิมนะครับแต่ว่าแถบเนี้ยมีทำสีมานะทั้งแถบนะครับเดี๋ยวมาลุ้นเลขไมล์กับปีรถกันผมไม่แน่ใจแต่ว่าก่อนดูเลขไมล์ดูพวงมาลัยโอ้พวงมาลัยมีอาการเงาอ่ะน่าจะวิ่งเยอะละโอ้เกียร์ก็ไม่ได้มีรอยอะไรมากมายนะโอ้เบาะมีอาการยุบซุดหน่อยผมว่าไมล์น่าจะเยอะว่ะถ้าอย่างนั้นรถปี 19.20 เดาว่าสัก150,000 160,000นั่น187,000โอ้โหรถวิ่งโคตรเยอะเลยว่ะโอ้โหสภาพรถถือว่าดีกว่าที่ผมคิดเยอะเลยเนี่ยแต่อย่างที่บอกทุกคนคันนี้ถือว่าวิ่งเยอะนะครับคือถ้าซื้อมาจริงๆก็ขายราคาถูกครับทุกคนเพราะว่ารถไม่เยอะแต่ว่าถ้าคันอื่นที่ผมขายรถไม่น้อยทุกคนก็จะว่าราคามันต้องสูงอยู่แล้วบางคนอยากได้รถไม่น้อยในราคาที่ต่ำผมบอกเลยเป็นไปไม่ได้เดี๋ยวมาลองคุยราคากันว่าจะได้ไหมแต่ว่าสีขาวผมก็อยากได้อยู่นะอันนี้เป็นรถป้ายแดงมือเดียวเลยป่ะครับ
ใช่ครับมือเดียวครับขับเอง
ป้ายแดงมือเดียว วิ่งก็ค่อนข้างเยอะใช้เกี่ยวกับอะไรครับ
ก็เดินทางเที่ยวบ้างกลับบ้านต่างจังหวัดเพราะบ้านผมอยู่ศรีสะเกษครับ
ฝั่งแถบซ้ายทั้งแถบนี่มีเคยทำสีมาไหมครับ
ไม่มีเก็บทั้งคันครับอาจจะมีแบบเป็นจุดรอยจุดนิดนึง
อ๋อรอยจุดๆโอเคเราที่ขายนี่คือซื้อรถใหม่ป่ะครับหรือว่า
ใช่ใช่ ใช่ครับแผนจะซื้อเป็นรถไฟฟ้าด้วยหน้างานผมต้องเดินทางไกลอีกแล้วก็เลยอยากจะประหยัดคอสเรื่องค่าน้ำมันลงก็เลยจะเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าไปเลยอะไรเงี้ย
อ๋อ มาถึงราคาดีกว่าพี่อยากได้เท่าไหร่ครับ
ก็คิดว่า
ต้นๆเนี่ยไปไม่ถึงอยู่แล้ว
ครับ
ด้วยเลขไมล์
ครับเข้าใจได้
ถ้าไมล์น้อยเนี่ยผมสู้แน่นอน ไหวไหมครับ
เป็น ให้ค่าตัวผมนิดนึง
ให้ค่าตัวพี่หนึ่ง ได้ไหม งั้นผมให้อย่างนี้ ตามที่พี่ขอแต่ว่าพี่ต้องตัดสินใจวันนี้อาจจะยากพี่นิดนึงพี่เขายิ้มเครียดแล้วสองคนดูดิ
อือฮึ ต้องมานั่งคิดก่อนนิดนึงครับเพราะว่าผมต้องแพลนเรื่องรถเพราะผมจะไม่มีรถใช้
ผมให้เพิ่มอีก 5,000 แล้วกันให้พี่ตัดสินใจวันนี้เผื่อว่าพี่จะไปเช่ารถเผื่อพี่ตัดสินใจได้ขอบคุณนะครับพี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็สรุปลูกค้าเคสนี้เดี๋ยวขอตัดสินใจก่อนนะครับก็ลูกค้าเปลี่ยนรถเพราะว่าจะวิ่งไกลอีกรอบนึงก็เลยต้องใช้รถไฟฟ้านะครับอย่างคันนี้ก็เลขไมล์ค่อนข้างเยอะนะถ้าผมได้ซื้อจริงก็ราคาดีแต่ใครอยากได้ไมล์น้อยเนี่ยผมมีจอดอยู่นู่นอีก2คันนะสีขาวรีบทักเข้ามานะครับใครสนใจขายหรือว่า turn รถจะได้ราคาสูงนะติดต่อนะครับที่เจมส์อ๊อกเล็ตธ์ออโต้ตอนนี้ผมเปิดช่องใหม่2ช่องนะช่องแรกชื่อช่องบอสเจมนะแล้วก็อีกช่องหนึ่งชื่อช่องบอสเจมทะเบียนเทพนะครับฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ